Twilight
ล่าสุด
Twilight กับแฟนคลับ
ครับ
หมายถึงหนังแวมไพร์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช
เอ็ด
พี่
่
เวิร์ด เอ็ดเวิร์ดเหรอ
พี
ครับก็
เป็นไงบ้าง
บรรยากาศอบอุ่น
ก็จริงๆใจหายผม
บรรยากาศ
เออ
ใจหายแล้วก็ดีใจด้วยในเวลาเดียวกัน เพราะว่าจริงๆเป็น งานสุดท้ายของ BKPP Project ด้วยที่เราจะทำงานภายใต้โปรเจกต์นี้แบบแบบเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ครับก็ใจหายเพราะว่าเราเราอยู่กับโปรเจกต์นี้มาค่อนข้างนานมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณสองปี
เออ
แล้วก็ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้มาเหมือนทำอะไรแบบใหญ่ๆแบบนี้แบบด้วยกันยาวๆอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปี
น้ำตาไหลพรากเลยนะคะลูก
ครับ
อะไรนะครับ
น้ำตาไหลพรากเลยนะคะ
น้ำตาไหลพรากทั้งคู่เลย
แสงมันจ้าไง
โอ้โห
อ่า
เมาส์
ฝุ่นมันเยอะด้วยครับมันเข้าตา
เออความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงอะตอนตอนที่แบบว่าเราพูดถึง กันและกันอะไรอย่างเงี้ย
เราปลื้มใจกันแหละครับผมหมายความว่าพี่รู้สึกว่าพี่ดีใจมากที่เหมือนอย่างที่พูดบนเวทีเลยคือรู้สึกว่า
อืม
เราดีใจที่ที่เขามาอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับผมคือ เราทำโปรเจกต์นี้กันมานานก่อนหน้าจะเกิดโปรเจกต์นี้เราก็มีการเวิร์กช็อปหรือมีการเจอกันอีกคือเหมือน เรื่องราวต่างๆแบบหลายๆเหตุการณ์เราผ่านมาด้วยกันเราอยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับผมดีใจมากที่วันสุดท้ายของโปรเจกต์ก็ยังอยู่กับเขาอยู่แล้วก็หลังจากโปรเจกต์เราก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่
ทำงานด้วย
ก็จริงๆสำสำหรับผมกับพีพีผมผมว่าเราทั้งคู่แหละเรา happy มากๆที่เราจะทำงานด้วยกันแล้วเราก็เหมือนรู้จักกันดีมากๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จริงๆยินยินดีทำอยู่แล้วแต่ว่าแค่แค่หมายความว่าสำหรับ บี เค พี พี Project อันนี้มันมันมันจบไปแล้วแล้วเราเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้มาทำอะไรที่มันแบบพิเศษพิเศษแบบนี้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ครับผม คือถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากทำงานด้วยกันอยู่
อืม
หรือว่าเราจะมาเป็นดูโอร้องคู่กันเพราะว่าพีพีก็มาทางนี้แล้ว
แต่ว่า
ใช่
เออ
ทางไหนนะครับ
ร้องเพลง
มา
ร้อง
ดู
ถึงเพลง
เพลงคู่
โอ
เพลงคู่กันเพลง
กัน
ดูโอร้องเพลงคู่กัน
ดู
เป็นเพลงคู่กันเหรอครับ
เออ
เพลงคู่รอติดตาม
อ่าก็แสดงว่าแสดงว่าจะ
อุ้ยเอาแสดงว่ามีแสดงว่ามีเหรอ
แสดงว่าไม่มี
มีโปรเจกต์นี้
อ้าว
อ่า
เดี๋ยวเรารอติดตามครับผมรอติดตาม
เออ
แต่ว่า
งั้นทุกคนก็ลุ้นผลงานต่อไปของเราทั้งคู่อ่ะทุกคนยังแบบอยากจะให้เราเราทำงานคู่กันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึก
ครับก็ก็จริงๆผมผมว่ามันหลังหลังจากนี้พอจบ BKPP Project มันอาจจะมีงานที่เหมือนเราต่างคนต่างไปทำด้วยแล้วก็เหมือนมีงานที่เราทำร่วมกันด้วย
อืม
อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการทำเพลงอะไรเงี้ยพีพีเขาก็มีทำเพลงในฐานะศิลปินเดี่ยวของเขาผมก็มีทำศิลปินเดี่ยวของผมแล้วแต่ว่าเราก็ยังมีโปรเจกต์ที่เรายังมีโอกาสที่จะมาออกเพลงร่วมกันได้อยู่อะไรเงี้ย
อ่า
อย่างพีพีล่ะถ้ามีซิงเกิลหน้าอยากให้เขาไปเล่นเป็นพระเอกบ้างไหม
ทุกคนเรียกร้องนะ
เออเรียกร้องให้เอา
ซิงเกิลหน้าเหรอครับผม
อืม
เออ
เขาไม่อยากไปเลย
ใช่เปล่า
อ่าอ่า
เขาไม่เคยเช็คหรอกเพลง
อู้
เพลงเพลงผมยังไม่เคยฟังเลยผมฟังพร้อมทุกคนอยู่แล้ว
โอ้
ก็เราอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อ
อยู่ด้วยกันทุกวันยังไม่ได้ฟังเลยคุณพี่
แล้วเราอ่ะจะเอาเขาไปไปเล่น เอ็ม วี หรือเปล่า อะไรนะ
เพลงผมนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเพลงนี่เขาเป็นเป็นเป็นเล่นกับผมเนี่ย
เออ
อ่า
หกเพลงเลยนะ
เออ
อ่า
เพิ่งจะมีแค่สองเพลงเองที่เขาไม่ได้เล่นนะ
อุ๊ย
เราเอาแล้วเราน้อยใจไหมเราเราเขามีเขามีเพลงเขาไม่ให้เราไปเล่นน่ะ
ดูมองแรงนะ
ก็มันแล้วอะเขาอยู่แล้วไม่ผมไม่บังคับใจใครอยู่
<laughs>
เราเราก็อยากแบบว่าเออมีมุมมองใหม่ๆบ้
แล้ว
เอาเอา
อ่าอ๋อ
างแบบแบบคำว่าแบบภาพจะได้แบบว่า
แซวแซว
เล็กแบบ ไม่ซ้ำอะไรอย่างงี้กลัวคนเบื่อ
ใช่ แบบสร้างความสดใหม่หาเคมีใหม่ๆ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มาแบบเข้าคู่บ้างอะไรเงี้ย
แสดงว่าในอนาคตน่าจะมีสิทธิ์ว่าให้เขาเป็นพระเอกเอ็มวี
เอ๊ะมีเสียงหายด้วยเลยอนาคต
นะ
ใช่ไหมในอนาคตหน้าเขาจะเป็นพระเอก
นั่น
เอ็ม วี ของเรา
เขาก็เป็นพระเอกอยู่แล้ว
อ่า
เออ
เป็นพระเอกอะไรพระเอก
ในจอหรือในใจ
ในในพระเอกใน
ในจอหรือในใจ
ในจอหรือในใจ
จอหรือในใจ
อ่า
เอ่อ
อ่า
อ่า
อ่า อ่าอ่า
ทั้งในจอและในใจ
อ๋อ
อ่า